สวัสดีค่ะ ห่างหายจากการพากย์เสียงไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ วันนี้นะจ๊ะเราจะพามาทำแยมจ้า อันนี้จะเป็นลูก lingon นะคะของสวีเดนเนาะเขาจะมาทำเป็นแบบว่าแยม lingon หรือว่า lingonsylt ไว้กินกับข้าวโอ๊ตตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกจ้ะที่เราจะมาทำนะ ก็รอดูว่าจะออกมากินได้หรือว่าต้องเททิ้งนะคะ <laughs> ขั้นตอนแรกค่ะเราก็จะตวง lingon ก่อนนะคะ เราใช้อยู่ประมาณ 2 กิโลนะคะ ก็ใส่น้ำตาลไปประมาณ 1 กิโลครึ่งค่ะ หรือว่าความหวานความเปรี้ยวก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ส่วนน้ำนะคะเราจะใส่ไปแค่ 200 มิลลิลิตรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาจะออกมาค่ะ เนี่ยเห็นไหม เราใส่น้ำไปแค่นิดเดียวเอง แต่ว่าน้ำของตัว เนี่ยไอตัว lingon เนี่ยมันออกมาเยอะมากเลยลืมบอกไปว่ารสชาติของ lingon นะคะ มันจะออกแบบเปรี้ยวๆค่ะ เขาก็เลยต้องแบบทำใส่น้ำตาลเนาะ แล้วก็ถ้าเอามากินดิบอะมันจะไม่อร่อยเหมือนบลูเบอร์รี่ค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทำเป็นแยมหรือว่าทำเป็นน้ำซับหรือว่าพวกน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ lingonsylt ทำแยมก็ไม่ยากนะคะ ก็แค่ใส่น้ำใส่น้ำตาลใส่ผลไม้ที่เราจะเอามาทำแยมนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ก็คอยแบบว่าคนๆเขานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อเขาจะไหม้ตรงก้นหม้อได้นะคะ ครั้งแรกที่ทำของเราก็จะเป็นแบบว่าเงอะๆงะๆหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็น แบบที่เราซื้อกินหรือเปล่า เพราะนี่แค่ใส่น้ำแค่ 200 มิลลิลิตรก็ แบบน้ำครึ่งหม้อเลยอะค่ะ เนี่ยน้ำเขาออกมาเยอะที่จริงเราน่าจะใส่แค่แบบ100 มิลลิลิตรก็พอเนาะ มันเนี่ยน้ำมันออกเยอะมากเลย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะกวนเขาไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาก็ระเหยเนาะ <laughs> มีใครได้ความรู้อะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้นะคะก็เราไม่ได้ไปเก็บมานะจ๊ะ แม่เราซื้อมาขายเนาะ แล้วทีนี้มันเหลือจ้ะ เราก็เลยจะเอามาทำเก็บไว้กินค่ะ ก็เอาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแยม homemade เนาะ เอาไว้กินกับอาหารเช้า เอาไว้กินกับอาหารบางชนิดค่ะ ก็อร่อยจ้า ภูมิใจด้วยว่าตัวเองทำเป็นของตัวเองเนาะ <laughs> ต้องขออภัยที่เสียงเป็นแบบแหบๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่สบายค่ะ นี่ก็ไม่ได้ไปทำงานมา 3-4 วันแล้วค่ะ ก็เลยมีเวลาตัดคลิปแล้วก็มีเวลาพากย์เสียงจ้า เราก็จะเปิดไฟกลางไปเคี่ยวเขาไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องหมั่นมาคนเขาด้วยนะ เนี่ยทั้งน้ำทั้งน้ำตาลทั้งน้ำ มันออกมาจากเจ้า lingon อะมันก็จะเป็นแบบนี้พอมันเริ่มเดือดนะคะ เราก็ ค่อยๆผ่อนไฟลงด้วยนะคะ เป็นแบบไฟ ไฟอ่อนไปค่อนข้างกลาง เขาเรียกว่าอะไร กลางไปค่อนข้างอ่อนเนาะ <laughs> ตอนที่เราเห็นแบบเนี้ยตอนแรกคือเราใจเสียแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันน้ำเยอะขนาดนี้ว่าเราจะเอามาทำแยมนะ เราไม่ได้เอามาทำเป็นน้ำผลไม้ ทำไมน้ำมันถึงเยอะขนาดนี้ทำยังไงดี แต่ว่าก็ใจดีสู้เสือค่ะ ก็ ลองไปก่อนนะ ลองกวนๆไปก่อน เดี๋ยวพอน้ำมันหายเดือดแล้วก็ดีเองแหละ คือแบบให้กำลังใจตัวเองไง นี่ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วนะคะ น้ำเขาก็ค่อยๆลดลงค่ะ นี่เขาก็จะเริ่มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรข้นๆมานะคะ นี่เราก็ช่วงนี้นะคะ ต้องคอยคนเขาบ่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาจะเริ่มแบบไม่ถึงกับหนืดมาก แต่ว่าเผื่อเขาติดตรงก้นหม้อเผื่อมันไหม้อะเนาะ แล้วก็ค่อยๆแบบมากวนมาเนี่ยค่ะ วนๆไปเรื่อยๆจ้าสำหรับเราที่จริงอันเนี้ยน่าจะได้แล้วแหละ แต่ว่าเราไม่มั่นใจไง เพราะว่าน้ำมันยังดูแบบเป็นแบบเนี้ยอยู่เลย ยังเหลวๆอยู่เลย เราก็เลยไม่เป็นไร มันดึกแล้วด้วย เราก็เลยจะพักเขาไว้แบบนี้ค่ะ รอให้เขาเย็น <laughs> แล้วพรุ่งนี้จะมากวนต่อจ้า นี่ค่ะก็คือผ่านไป1คืนนะคะ ที่จริงเขาก็ได้แล้วแหละ แต่เราก็เลยไปกวนเขาอีกประมาณ 15-20 นาทีค่ะ แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นนะคะ เขาก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้เขายังแบบว่ายังอุ่นๆเยอะเลยนะคะ เราก็เลยจะยังไม่ตักใส่โหลค่ะ เราก็พักเขาไว้แบบนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาตักใส่โหลจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือก็น่าจะได้แล้วแหละ ก็กินได้อยู่ เราจะมาตักใส่โหลกันค่ะ นี่ก็แบบว่าลงทุนไปซื้อโหลใหม่เลยนะคะ <laughs> ความข้นของเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เราไม่มั่นใจว่าทำไมสีที่เวลาเราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตอะทำไมสีมันสดกว่าของเรา หรือเป็นเพราะว่าเราเอามากวนเขารอบที่2เพราะว่าหลังจากที่มันเย็นแล้วอะเราเอามากวนอีกอะตอนที่ปล่อยให้ข้ามคืนแล้วตอนเช้ามาตักใส่โหลน่าจะกำลังพอดีค่ะ เอาไว้แก้ตัวรอบหน้าเนาะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าซื้อมาแค่โหลเดียวก็พอค่ะ แต่ว่าที่ไหนได้มันเยอะเกินค่ะ ต้องประมาณ2โหลค่ะ แต่ว่าเราก็มีโหลพวกโหลน้ำผึ้งที่เก็บไว้ค่ะ แล้วก็เอามาล้างๆเนาะ เอามาเป็นแบบ แบบรีไซเคิลจ้า เสร็จแล้ว1ค่ะ ก็สำหรับที่ทำไว้นะคะ เราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว Lingonsylt ของเราเป็นยังไงบ้างคะ ทำครั้งแรก <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ